นับถอยหลังนะครับเยอร์เกนคล็อปในการลาลิเวอร์พูล
ครับ
นะมีข่าวกับทางอโมริมนะครับรูเบนอโมริมแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยอโมริมเขาก็ปฏิเสธแล้วว่าไม่ได้มีการพูดคุยขอโฟกัสแค่เรื่องของ Sporting Lisbon เท่านั้นนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยมีภาพข่าวที่อโมริมเนี่ยเขาบินมาที่อังกฤษนะครับมีนักข่าวเนี่ยไปตามถ่ายถ่ายไว้เลยนะเป็นภาพที่เขาเนี่ยเดินลงเครื่องบินไปกับเอเย่นต์ของเขานะครับ The Athletic เนี่ยเขารายงานนะครับว่ารูเบนอโมริมเนี่ยนอกจากที่จะบินมาเพื่อเจรจากับลิเวอร์พูลแล้วเนี่ยมีการไปเจรจากับอีกหนึ่งทีมดังในลอนดอนนั่นคือเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับโดยเดวิดออสตินเนี่ย tier หนึ่งของ The Athletic ก็บอกนะครับว่าเวสต์แฮมหวังนำตัวโมริมเข้ามาแทนที่เดวิดมอยนะครับที่ไม่น่าจะมีโอกาสไปต่อกับเวสต์แฮมในฤดูกาลหน้าค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ออสตินเนี่ยยังยืนยันนะครับว่าลิเวอร์พูลพิจารณาโมริมเป็นหนึ่งในตัวแทนเยอร์เกนคล็อปจริงแต่ว่าน่าจะไม่ใช่ตัวเลือกที่หงแดงอยากได้มากที่สุดณเวลานี้นะครับแล้วก็ข่าวล่าสุดเนี่ยเหมือนกับว่าทางอโมริมเนี่ยเขาก็กลับไปแล้วนะครับแล้วก็การเจรจากับทางเวสต์แฮมแล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยเหมือนกับจะไม่ลงตัวด้วยนะครับเดี๋ยวก็ต้องมาว่ากันต่อว่าจบฤดูกาลเนี่ยทั้งเวสต์แฮมแล้วก็ลิเวอร์พูลจะมีกุนซือคนไหนเข้ามาทำทีมต่อ
อืม ครับ
นะครับส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยแน่นอนหลังจากที่ไม่ได้อลอนโซอโมริมก็เหมือนจะยังไม่มีความชัดเจนนะครับแต่ว่าบรรดาแฟนลิเวอร์พูลเนี่ยเขาก็มีการโหวตกันนะครับมีการเปิดโหวตนะครับว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ยสนใจใครเป็นอันดับหนึ่งนะครับที่จะอยากให้เข้ามาทำทีมต่อจากทางเยอร์เกนคล็อปสุดท้ายเนี่ยเป็นสตีเวนเจอร์ราร์ดนะครับตำนานกองกลางของลิเวอร์พูลนะครับ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลย
อา
อันดับสอง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ยัง
โอ้เกินคาดนะ
เกินคาดนะแม้ว่าอาจอย่างที่รู้กันเจอร์ราร์ดเองมีผลงานไม่ดีกับก่อนหน้านั้นที่แอสตันวิลล่าแล้วก็ตอนนี้กับอัลอิติฮัดก็ไม่ค่อยดีแต่ว่าแฟนหงส์ก็ยังเทใจให้กับทางสตีเวนเจอร์ราร์ดมาถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอันดับสองเนี่ยเป็นทางชาบีอลอนโซนะครับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ยังหวังอยู่นะนะครับแม้ว่าตอนนี้เขาก็จะบอกว่าจะอยู่กับเลเวอร์คูเซ่นต่อไปในฤดูกาลหน้าส่วนอันดับสามอันดับสี่เนี่ย แปดเปอร์เซ็นต์ ซีดานแล้วก็อันดับสี่เป็นทางเกรแฮมพอตเตอร์ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับสองคนหลังเนี่ยไม่น่ามานะ <laughs> ดูจากดูจากโหงวเฮ้งแล้วว่าดูจากความเป็นไปได้แล้วเนี่ยไม่น่าจะมาแน่นอนนะครับซีดานกับเกรแฮมพอตเตอร์